เพราะว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำหรือคุณจะยังไม่ทำหรือคุณสมัครมาแล้วแล้วคุณจะทำต่อหรือคุณไม่ทำต่อ คุณก็ยังได้สิทธิประโยชน์นั้นอยู่ดี คือมันยังมีอยู่เหมือนกับคุณเปิดร้านอะ คุณเปิดร้านอาหาร คุณเปิดอะไรเงี้ยแล้วคุณไม่เข้าไปเปิดร้านคุณอะคุณก็จะเหมือนมันก็ไม่มีรายได้เข้ามาถูกไหมคุณไม่ได้เข้าไปดูแลปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดร้านที่จะให้มันพร้อมใช้บริการร้านอาหารของคุณอะเข้ามากินข้าว ธุรกิจของเราบนโลกออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับธุรกิจ ยกตัวอย่างอย่างเช่นธุรกิจร้านอาหารนะเนาะเพราะว่าครูก็ชำนาญเรื่องนี้ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยเออ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณไม่เตรียม คุณไม่เตรียมเปิดร้าน คุณไม่ได้เตรียมที่จะ จัดโต๊ะหรือว่าเตรียมกับข้าวหั่นเนื้อหั่นหมูหั่นไก่หั่นผักหรือเตรียมคนงานหรือเตรียมอะไรที่จะมา มาบริการกับลูกค้า คุณก็เปิดร้านไม่ได้ใช่ไหมคือเออเพราะฉะนั้นมันเหมือนกันมันเหมือนกันกับธุรกิจออนไลน์ถ้าวันนี้คุณไม่เข้ามาเรียนรู้ คุณไม่ได้เข้ามาทำให้มันต่อเนื่องอ่ะ มันก็เหมือนกับเป็นร้านที่ไม่ได้เปิด แต่วันนี้สมมติว่าถ้าคุณจะไปต่อเนาะ อันนี้ทำความเข้าใจกันก่อนว่าเออมันเหมือนกัน ไม่ว่าจะออฟไลน์หรือออนไลน์ไม่ได้ว่ามันจะเป็นหน้าร้านหรือว่ามันจะเป็นร้านที่อยู่บนบนโลกออนไลน์ก็แล้วแต่
และถ้าคุณเห็นคลิปนี้ลงทะเบียนฟรีได้เลยค่ะ